สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเช้าวันนี้เราจะมาสรุปงานที่เราทำไปเมื่อวานนะคะ ว่าเมื่อวานนี้เราได้ทำอะไรไปบ้างเกี่ยวกับแปลงผักนะคะ เมื่อวานนี้ไอ้รอมก็ไปซื้อปูนขาว นู่นนะคะ ห่างจากนี่ก็ประมาณสัก3โล4โลได้นะคะ3กิโล4กิโลนะคะ ก็ตรงแถวบ้านกุดเรือคำ เขามีเป็นกระสอบนะคะ กระสอบเขานี่คือ50กิโลเขาบอก50กิโล กระสอบละ150บาท แต่ถ้าซื้อแบ่งขายกิโลละ10บาท เราก็เลยซื้อยกกระสอบมา เอามายากเหมือนกันแหละ ตอนแรกเขาพ่วงท้ายให้ เขายกขึ้นท้ายมอเตอร์ไซค์ให้ รัดแล้วรู้สึกว่ามันจะเหวี่ยงๆ ก็เลยให้เขามาวางไว้ตรงด้านหน้า แล้วค่อยๆขี่มานะคะ เมื่อวานนี้ก็ทำจนเย็นจนค่ำนะคะ เพราะว่ากลางวันแดดมันร้อน แล้วเราทำไม่เสร็จหรอก เพราะว่ามันรู้สึกปวดหลัง ก็เลยทำทิ้งไว้ก่อน แล้วเดี๋ยววันนี้ ตอนช่วงเย็นๆอาจจะเป็นช่วงเย็นๆก็จะทำให้เสร็จให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะลองซื้อปูนมานะ FC ปูนขาว นี่ 50 <laughs> กิโลตอนนี้เหลือเท่านี้นะคะ ใช้ไป ไอ้ลอมก็ใช้ไม่รู้เขาใส่เท่าไหร่นะ อันนี้ไอ้ลอมก็จะใส่ปูนขาวไป แล้วก็มันจะมีขี้วัวนะ ขี้วัวที่เป็นกระสอบกระสอบแบบนี้นะคะ ใส่ขี้วัวไปแล้วก็ใส่ปุ๋ย ที่แบบเป็นถุงๆนะคะ ใส่ไปแล้วอารอมก็ใช้จอบ อะไรนะคลุกเคล้ากันให้เขาเข้ากัน ตรงนี้แปลงมันยังไม่โอเค เพราะว่ามันจะต้องใช้ท่อ PVC มาทำแบบนี้เพื่อที่ว่าตรงเหลี่ยมตรงเนี้ยมันจะได้ยึดติดกันอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนั้นเราก็แค่เอาวางไว้ก่อนเอาเป็นแถว แต่พอดีเขาดินมาเราก็เลยให้เขาลงไว้ก่อน เมื่อวานนี้ แถวนี้ก็ทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ไอ้ลอมก็จะเหมือนตากดินไว้อย่างนี้ก่อน กลับมาจากพิษโลกหลังสงกรานต์แล้วค่อยมาเริ่มทำนะคะ เริ่มปลูกกัน ส่วนด้านนี้เมื่อคืนไอ้ลอมก็ เอาลงหมดแล้วนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวขี้วัวเอาลงหรือยัง อ๋อขี้วัวแห้งยังไม่ได้เอาลง มีแต่ปูนขาวกับ ปุ๋ยไอ้ไม่ใช่อะไรนะ ดินนะคะ ดินที่ดินปลูก อันนี้ก็ลงไว้5แปลง คือ มันทำต่อเนื่องกันเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เลยแบบ มันรู้สึกว่ามันจะเซจะล้มและปวดหลังก็เลยหยุดไว้ก่อนเอาไว้ทำวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะเอาขี้วัวแห้งใส่แล้วเราก็จะ ใช้จอบ เขาเรียกอะไรนะ ให้คลุกเคล้าดินให้มันเข้ากัน ก็ดีเหมือนกันนะคะก็เหมือนเราตากดินไว้ ฆ่าเชื้อราฆ่าอะไร กลับมาแล้วเราก็เริ่มต้นทำกันเลยนะคะ ส่วนจะปลูกอะไรนั้นไอ้เราก็จะปลูกสิ่งที่เรากินนี่แหละ เน้นสิ่งที่เรากิน แล้วก็อาจจะมี ผักอะไรที่มัน อาจจะดูก่อนนะคะเดี๋ยวดูก่อนยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรมาบ้าง ไม่แน่กลับไปพิโลกอาจจะไปดู พันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์พืชตามร้านที่เขาขายทั่วไปเพราะว่า มันอาจจะมีที่เรากินนะคะ อันนี้ก็คือผลงานที่ทำไปเมื่อวานนะคะ ทำไปเมื่อวานตอนเย็น แล้วเราไม่ใช้มอเตอร์ไซค์ขนขี่มานี่เลยส่วนปุ๋ยก็ใช้มอเตอร์ไซค์ ขี่มาลงตรงนี้เหมือนกัน <coughs> เดี๋ยวเรามาดูมะม่วงกันนะคะโอ้โห ตรงนี้นะนี่เริ่มลูกใหญ่แล้ว อย่างที่บอกตรงนี้เห็นไหมคะ จะมีหัวนี่มันจะออกแดงๆเลื่อนๆหน่อยๆนะคะเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นไม่รู้เหมือนกันมะม่วงอะไร เดี๋ยวดมก่อน น่าจะเป็นเขียวเสวยมั้ง นี่อันนี้นี่สีสัน สีสันโอ้โหลูกใหญ่แล้ว สงสัยกลับจากอ้าวร่วงอีกแล้ว นี่ร่วงอีกแล้ว สงสัยกลับจากบ้านก็คงจะลูกใหญ่แล้วนะคะเนี่ย FC บอกว่ากว่าไอ้ลำจะกลับมามะม่วงก็ใหญ่เกินแล้ว โอ้โห FC ชั่วไม่ได้ให้ FC ดูเห็นไหม สวยงามมากเลยอ่ะโอ้ย โชว์ความสวยความงามของเขา ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็ตามมาติดๆนะคะนี่ คราวนี้ก็จะเหลือที่อยู่ยงคงกระพันนะโดดเดี่ยว แต่ละคนแต่ละช่อตรงนี้นะคะ ในหนานี่ก็แตกใบอ่อนเยอะๆแล้วนะคะ ชะอม นี่นะคะ ใบเหลืองๆแล้วไม่ได้เอาปุ๋ยไม่ได้เอาฮอร์โมนมาฉีดให้เขา ตรงนี้เริ่มแตกยอดเยอะแล้วนะคะ เรามาดูสิ่งที่เราปลูกไปกันบ้าง นี่เมื่อวานนี้รดน้ำให้ตอนเย็นเช้ามารู้สึกสดชื่นเลยนะคะ อันนี้คือต้นแคของเรา อันนี้มะละกอส่วนมากจะเป็นพันธุ์เตี้ยนะคะพันธุ์เตี้ยๆ เขาจะรอดปลอดภัยให้เราไหม อ้าวต้นนี้เหมือนจะเหี่ยวแล้วนะคะ เนี่ย ได้เท่าไรก็เท่านั้นนะแต่เวลานั้นเราก็ใช้ซ่อมแซมเอา ซื้อมาซ่อมเอา แต่ต้นนี้เขียว อู้มะเขือลูกใหญ่แล้ว นี่นะคะมะเขือเราลูกใหญ่แล้วนะคะ FC ยังลงดินไม่หมด วันนี้ว่าจะเอา กระเทียมเถาเนี่ย เอาใส่ถังอันนี้ไปก่อน มันใหญ่ดีแล้วก็เอาดินปลูกนั่นน่ะ ใส่ไว้ เขาจะได้ถ้าอยู่แค่นี้มันเดี๋ยวเขาก็จะแย่ จะได้ใส่จะได้มีอาหารเยอะๆไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วค่อย ดูว่าเราจะลงตรงไหนนะคะ โอ้นี่สวยไหม ดูสีดูสีนะคะ อันนี้นะ ถ้าตอนเย็นๆลองดูนะ เหมือนแบบเขาจะแห้งตาย แต่พอได้น้ำมาก็ชุ่มชื้นนิดนึง ส่วนผักกาดกองก็สวยนะ FC มะม่วงเบาใต้เราก็ดูนะ เอ้าร่วงอีกแล้ว นี่ ร่วงอีกแล้วอุ๊บอุ้ย นี่ เอา ดอกเริ่มแห้งแล้วเนี่ย สงสัยจะหมดฤทธิ์ ซื้อปุ๋ยมาใส่ยังไม่ได้ใส่ให้เลยนะคะ เห็นไหมสีสวยไหมคะ